สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเปิดคลิปเที่ยวพัทยาชลบุรีกันนะครับผมในวันฮาโลวีน แล้วก็ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางแสนโทชินนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันมาซะนานเลยนะฮะ วันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจที่ผมแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าลีออง จะพากันไปเที่ยวในจังหวัดชลบุรีกัน เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ซึ่งวันตรงกลางเนี่ยก็ตรงกับวันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับ ในวันนั้นน่ะผมจะไปดูหมูเด้งด้วย ซึ่งก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจดี ก็เลยอัดมาฝากทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยคุณลีอองเขานำเสนอร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวซอย 12 ว่ากันว่าเป็นน้ำซุปปลาหมึกที่อร่อยมากเลย แต่วันที่ไปเนี่ยมันเป็นวันพุธ และร้านเขาก็หยุดวันพุธพอดี อันนี้ภาพผมแคปมาจาก Facebook ของเขานะครับ เป็นภาพหยุดกินเจไม่เกี่ยวกันนะ แล้วพอเป็นอย่างนั้น เราก็เลยเปลี่ยน destination มากินร้านโกปีฮับกันครับ เป็นร้านติ่มซำนะฮะ เมนูก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เปิดให้ดู นี่เราสั่งมาก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งทอด รสชาติอร่อยใช้ได้ครับ แล้วก็มีติ่มซำอีกประมาณ 5-6 อย่าง กินรองท้องพอครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อคาเฟ่กันต่อ และต่อมาก็คืออโลฮาคาเฟ่ติดชายหาดบางแสนเลย ที่นี่บรรยากาศดีมาก มีเค้กอร่อยๆ แล้วก็มีกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนสำหรับผมที่ตอนนี้กินคาเฟอีนไม่ได้ด้วยนะครับ หลังจากแวะคาเฟ่ชิคๆเสร็จ คุณลีอองก็บอกว่าไก่เหลืองที่บางแสนเนี่ยอร่อยกว่ากรุงเทพเยอะเลย ก็เลยแวะซื้อกันหน่อยครับ อันที่จริงผมก็อยากกินด้วยนะครับ แต่ว่าผมกินไก่ที่มีกระดูกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เลยตัดใจดีกว่า มากินมี่เฉวยที่เทอร์มินอล21พัทยานะครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นบรรยากาศถนนแถวๆหน้าห้างเทอร์มินอล21นะครับ มีร้านนวดอยู่เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ
ซึ่งมันเดินผิดทางเว้ย แต่ที่พวกอยู่ทางนู้น
ซึ่ง
มึงเดินมาทำอะไรตรงนี้
นี่เพิ่งจะรู้นะครับว่าคนจีนเยอะมากเลย แล้วก็มีร้านนวดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีสาวๆยืนเต็มเรียงเป็นอัฒจันทร์เลย แต่ก็ยังรับสมัครพนักงานเพิ่มนะครับ ไม่รู้จะเอาไปตั้งไว้ตรงไหน ตรงนั้นเป็นตลาดนัด ตลาดนัดที่มีเครื่องบินด้วยนะครับ เห็นปะเครื่องบิน หนูหลบอยู่ หรือว่าล่าฮีหวังจงหวังซุปเปอร์มาร์เก็ตจนอ้อจีน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทงคตสึคาซันนะครับ ร้านนี้ก็มีอยู่ที่สยามด้วยนะครับผมไม่เคยกินเลยนะครับ แต่ว่าพอมาพัทยาแล้วหาอะไรกินไม่ได้ก็เลยมากินที่พัทยานะครับ
เมนูที่สะดุดตาอันแรกเลยก็คือราเมงภูเขาไฟครับ เป็นราเมงหม้อร้อนที่ใส่ซุปลงไปในชามร้อนๆแล้วก็ปิดฝา1 นาทีครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับいただきます
รสชาติก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่เส้นดีใช้ได้เลย
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยครับ นี่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับทงคตสึร้อนมากครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 31 นะครับ วันนี้เรากำลังนั่งรถไปดูหมูเด้งนะฮะ
ไว้กินข้าวแป๊บนึงนะครับผม
และในที่สุดเราก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวซอย 12 สาขาที่ 1 ซึ่งขอบอกเลยล่ะว่าอร่อยมาก เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดของทริปนี้เลยละครับ พูดแล้วยังอยากกินอีกเลย พอกินเสร็จก็บึ่นไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยนะฮะ บรรยากาศของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าคุณลีอองมาบ่อยมากแล้ว
อันนี้เขาฆ่ากวางมาแล้วก็เอาหัวมาเสียบประจานตรงนี้นะครับ ได้มาแล้วครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ
เพราะมันอยู่ติดภูเขาเนี่ยทำให้ได้อารมณ์เหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลย ดูไปดูมาก็เหมือนกับอยู่ใน Jurassic World เลยนะฮะ อันนี้คือคุกกี้หมูเด้งครับผม น้องน่ารักมาก แต่หวานไปหน่อยนึง ระหว่างรอเช่ารถกอล์ฟใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ก็มานั่งกินขนมก่อนได้ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในดงฮิปโปนะฮะ ผู้คนต่อแถวกันรอเข้าคิวถ่ายรูป ราวกับเป็นมรดกโลกเลยละครับ อันนี้ลีอองบอกว่านั่นน่าจะเป็นพี่ชายของหมูเด้งนะฮะและนั่นไงครับเป้าหมายของเรา น้องหมูเด้งนะครับ ตัวเล็กๆอยู่ในมุม ตอนแรกก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
ได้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 
แต่สุดท้ายน้องก็ออกมากอดคอคุณแม่นะครับ เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากเลยล่ะนอกจากหมูเด้งแล้วเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังมีอย่างอื่นให้ดูด้วยนะครับ
อุ้ยตูดม้า
อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่านอนแห้งเลยครับ ส่วนอันนี้คือตัวผมนะฮะกำลังให้อาหารแรดอยู่ครับ เป็นความรู้ใหม่นะฮะ คืออ่านแวบๆว่านอของแรดเนี่ยมันเกิดจากขนนะฮะ ขนที่มารวมตัวกันแล้วกลายเป็นนอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นมากเลยล่ะครับ เห็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเชื่องมากเลยนะฮะ
น่ารักมากเลย สวยงามมาก อันนั้นนะครับเป็นหมีควายนะฮะ ดำปีเลยครับผมไม่เห็นอะไรเลยนะ อันนี้เป็นหมีทองคำนะครับผมหมีดำ หมีทอง
มันนี้อยู่ไว้กับ
อันนี้หมีหมาใช่ไหม เป็นหมีที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับสำหรับผม เพราะว่าท่าทางมันเหมือนพวกไลแคนนะฮะเหมือนพวกแบบ มันเหมือนคนผสมหมีผสมหมาครับ ถ้าหากว่าเราลงไปนะฮะ เราอาจจะไม่รอด มันจะกัดเรานะเราก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่า แม้แต่ยางรถยนต์นะครับ มันยังไม่ มันดูปัญญาอ่อน <laughs> ตรงนี้มีหมีขอนะครับ
ได้กลิ่นมันนะ
หมีขอแล้วก็มีนากเล็บสั้นนะครับเล็บไม่ยาว อันนี้นากทองนะฮะ ผมได้กลิ่นมันนะครับแต่ว่า เจอแล้วครับผมมีสองตัวนะครับนอนแผ่หรานะครับผม นอนแอ่งแมง นาคหงายท้องนะครับ
นอนเหมือนตายแล้ว
ผมว่าตอนมันหงายน่ารักกว่านะครับตอนกลิ้งลงมาเหมือนหนูเลยเตือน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  ข้าคือเจ้าป่าชีวิตที่นี่สุขสบายดีเหลือเกินมีคนให้อาหารตลอดเวลา
อันนี้เป็นกรงนกหายากนะครับผม ตรงนี้มีประเด็นด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนที่ขับรถกอล์ฟมาเนี่ยเราเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้ แล้วพอออกมาอีกทีนึงรถกอล์ฟก็หายไป ถือว่าเป็นประสบการณ์โดนขโมยรถในสวนสัตว์ที่เจ๋งดีนะครับ ก็เหวออยู่เหมือนกันนะฮะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าจำเบอร์รถได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถอีกคันนึงมาให้เรา แล้วเราก็ขับคันนั้นไปครับ ในสวนนกเนี่ยมีนกหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ คุณลีอองบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมากกว่านี้อีก แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีอยู่แค่ไม่กี่สายพันธุ์นะครับ
เจ็บเท้าแล้วไม่ไหวแล้ว ลี่ ลี่เดินขึ้นไปข้างบนพอแล้วลงมานะไม่ต้องเดินต่อนะลูกมันไกล
ที่ชอบที่สุดเลยคือนกยูงนะครับ เสียดายมันไม่ยอมแพนหางให้ แต่ว่าได้ดูใกล้ๆขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วล่ะ อันนี้มันนกอะไรก็ไม่รู้นะครับ นกหัวไม้กวาด หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ในบ่อเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นปลาว่ายมานะครับผม แต่สุดท้ายเป็นช้างว่ายมาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ คือตรงนี้มันเป็นบ่อสำหรับโชว์ช้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีคนดูแล้ว เจ้าหน้าที่เลยปล่อยลงมาว่ายน้ำเล่นนะฮะ มองไปไกลๆจะเห็นควายด้วยนะครับ นี่ยืนโชว์ก้น แล้วก็ไปที่หุบเสือป่านะครับ
โอเค มันมุดเข้ามานะฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาหาเราตรงนี้นะครับ
จากสวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยเราก็ดูประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปแต่งฮาโลวีนอีก เท่านี้ก็โดนเยอะมากแล้วล่ะครับ footage ของวันฮาโลวีนเนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายมานะครับ ตอนแรกลีอองบอกว่าจะเอาชุดมาด้วย แต่สุดท้ายก็ลืมมีผมเอามาคนเดียว พิซซ่าโดมิโน่เขาจัดโปรโมชั่น แค่แต่งชุดฮาโลวีนมา ก็ได้รับพิซซ่าฟรี1ถาดไปเลยฮะ เรื่องแบบนี้ใครจะพลาดโอกาสล่ะ
วันนี้มาทำอะไรอะแฮร์รี่ มารับพิซซ่าฟรี
footage ที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะผ่านร้านที่ล่อแหลมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาลงมาเยอะ
หวัดดีน้องจ๊ะเอ๋
วันสุดท้ายเรามาที่อควาเรียมนะฮะ ชื่อว่า Underwater World พัทยา ค่าเข้าคนละ 250 ครับ ที่นี่เด่นเรื่องมีปลาตัวใหญ่แล้วก็น่าสะพรึงมากเลยนะฮะ
ว้าว นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ปลากระมงนะฮะ ปลากระมงที่เขาเอาไปแล่เป็นซาชิมิปลาไทยใช่ไหมครับอันนี้ ใหญ่มาก
ตั้งแต่กลับมาจากที่เนี่ย ผมกินปลาดิบไม่อร่อยไปหลายวันเลยล่ะ โดยเฉพาะตัวที่รู้มันตัวใหญ่ๆนะครับ กลายเป็นว่ารู้สึกเหม็นคาวขึ้นมาเลย
โอ้
ขากลับแล้วแวะที่อันคราวคาเฟ่ตรงบางแสนนะครับ ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีเค้กกับกาแฟอร่อยๆด้วย แต่แน่นอนครับว่าผมจะกินคาเฟอีนตอนนี้ไม่ได้ ก็เลยสั่งนมเย็นมากินกับเค้กแทน บรรยากาศยามเย็นตอนกลับเนี่ยฝนตกรถแต่ละคันวิ่งฝ่าน้ำฝนไป ท้องฟ้าเปิดให้แสงสาดส่องเข้ามาเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยว่าไหมครับและนี่แหละครับทริปพัทยาชลบุรีในครั้งนี้ชอบกันหรือเปล่าฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมกับคุณลีอองก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสสวัสดีครับ
ไม่ดูสิไม่ดูสิ
ดำน้ำไปเลย